หารรอเลยกินอาหารรอเลยสกายเยอะนะ
กินอาหาร
เนี่ยถ้าเราได้ไปอ่ะมันติดมอนเลย มันเดินออกมันเดินหนีไม่ได้
ได้
เอาวาง position ตัวละครหน่อยใครอยู่หลัง
เจอแล้วเจอแล้วเพลอี
ดันเลย
3 2 1ไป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  ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ โอเคโอเค
ไปคุณบิวมาปวดหลังข้างบนดิคุณบิวมาหลังก็ผมหน่อย
โอเคถอย
เห็นไฟป่ะเห็นไฟป่ะเห็นไฟป่ะ
เห็นอยู่เห็นอยู่สามตัวเนี้ยคุณบิว
เออสามตัวเนี้ยสามตัวเนี้ย
โอเค
ปวดพระปวดพระ
สาม
รับออฟนะเด็กป๊อก
เห็นจอด้านหลังปะ
แป๊บนึงผม
เห็นพระเห็นพระพระสองตัวนี้ด้วยกันอ่ะพระสองตัวนี้ด้วยกันอ่ะ
เพอร์มานะผมไล่เพอร์มานะเห็นเพอร์มาป่ะเห็นเพอร์มาป่ะ
ผมจะแคปตรงบันไดผมจะแคปตรงบันไดไม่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 
น้องหนีแล้ว
พระตายพระตายพระตาย
มันหนีคุณมันหนี
อะไรตัวนึง
แทงหนีหมดละแทงเทิงหนีหมดละข้างหลัง
ผมจับแทงคอนไว้
มันเข้าไปอะเดี๋ยว
เห็นธนูป่ะเอาจับธนูหน่อยแทงหน่อยแทงอยู่ นั่นแหละนั่นพี่จีตีกับผมเนี่ยเจนี่แทง
ไม่หมัด
ถึกจังวะ
เออ ไม่ตายเลยวะ มีอีป่ะมีอีป่ะ
มีผมมีแล้วมีแล้ว
สวยสวย
มีใครสู้อยู่ป่ะ
มันโก
มีใครสู้อยู่ป่ะ
มีใครสู้อยู่ป่ะ
ตรงผม
สู้อยู่สู้ตรงปิงตรงปิงตรง
ปิงมันโกผม ไปละ
ไอพวกไดมอนไปอะใจเย็นนะเอา
มีฮิวมีฮิวมีฮิวไอคนไดมอนมีฮิว
ช่วยกูเก็บของเราไม่ทันแล้ว
ไม่ทัน
เก็บของเก็บของเก็บของ
เด็กป๊อกไหวปะ
ไม่ข้างหน้าสู้ไปก่อนเลยช่วยเก็บของหลัง
เข้าไปเลย
โอ้มันลงไปแล้วมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว
เดี๋ยวผมตาม
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บของให้หมดนะ
เกอร์เก็บยัง
เราจะไล่ไหมเราจะไล่ไหม
ไล่ได้นะป๊อกผมอยู่
เดี๋ยวเรา เก็บ
ผมอยู่กับเด็กป๊อกนะฮิวอ่ะ
เฮ้ยคุณเจมส์ขอบคุณที่เรียกผมนะ
คนมันหลุดตลอดเลยคุณบิว
ตีมันคุณบิว จับแล้วจับแล้ว
อุ้ย แพงปะเนี่ยตัวเนี้ยทำไมมันถึกจังวะใส่อะไรวะเนี่ย
แพงแพง1,400
แพงมาก ค้อนมันแพงมาก
ไปไหนแล้ววะ
เออไปไหนเนี่ยลงรูไหน
ชั้นแรกชั้นนั้น
ชั้นที่เรา
ได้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 
โอเค
แล้ว
สวยสวย
สวย
ข้างใน